ตอนนี้เอาแมคโครมาปัดเลนครับพี่น้อง ปัดเลนออกพี่น้องปัดขี้ตม แทรกเตอร์ D6 จอดอยู่ด้านในครับ เป็นแทรกเตอร์นี่เสร็จแล้วครับนี่ ด้านนี้ หินที่ปูครับพี่น้องอยู่ด้านข้างหมดนะครับนี่ หินครับหินออกหมดแล้วครับนี่เหลือแต่ดินครับ มาลุ้นกันครับตอนนี้กำลังแต่งทางครับจะออกได้หรือไม่ครับ10 ล้อ วันนั้นนี่ครับรถน้ำมันจมอยู่ตรงนี้ครับ ขี้ตมนะไม่ใช่หินครับขี้ตมครับขี้ตม อ้าว ออกได้หรือเปล่าพี่น้องมาแล้วพี่น้อง อย่าสไลด์ก็พอครับ มาแล้วครับมาแล้ว เรเดียนครับเรเดียน มีลื่นหน่อยครับเพราะว่าหนักด้านหน้าครับ หนักเครื่องครับ มีลื่นมีลื่น สบายครับสบายครับ ห้ามหยุดแล้วกันครับ ถ้าหยุดเป็นเรื่องครับนี่เอา นั่นแหละ ปัญหาอะไรพี่น้องวันนี้ ปัญหาเกิดแน่ครับปัญหาเกิดแน่ จะโยกได้หรือเปล่า นี่ ยึบยึบ ยึบ โยกทีนี้ทีละหน่อยครับ นี่คือคนมีประสบการณ์ครับ ถอยต่อลูกครับเอาลูกแล้วก็จะกลับ รถ รอคัน ต่อไปครับเข้าไปเทครับพี่น้อง เป็นจังหวะครับเป็นจังหวะ ผ่าน เจ้ายังไงพี่น้อง น่าจะรอก่อนครับรอให้คันนั้นมาดำก่อนครับ น่าจอดรอก่อนครับ จอดรอหรือไปครับ ทำทางกันครับพี่น้อง น่าจะดำด้านนอกเนี่ยหมด ไม่เข้าว่างั้นครับ ไม่เสี่ยงครับ นี่งานแทรกเตอร์คืองานปาดพี่น้อง เอาแทรกเตอร์มาทำทางครับพี่น้อง ติดลมตรงนี้ มาทำทางเลยน้อง ยูสุ360 แต่งทางให้รถพ่วงก่อนพี่น้อง มวยแทนครับมวยแทนครับเดี๋ยวคนจะหาว่าป๋าไปไหนอันนี้มวยแทนครับ ป๋าไปอยู่หน้างานสกลอยู่ครับตอนนี้ อ้าวทำยังไงล่ะทีนี้คนขับพี่น้อง มวยแทนครับไม่ใช่ป๋านะครับ แฮกเตอร์เหยียบยังน่วมหมดพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเป็นเกียร์ ตัดพี่น้อง เกียร์ตัดรถไม่สนิทมันจะเข้ายากครับพี่น้อง มันต้องได้ดับเครื่องก่อนนะพี่น้องถึงจะเข้าได้นะครับ เป็นเกียร์ตัดนี่ครับเหมือนแทรกเตอร์คุณปู่เราแหละ ถ้ารถขยับตัวมันก็จะ เฟืองมันก็จะหนีรอบกันครับมันจะหนีกันครับ รูปถอยหลังนะครับนี่ อุดยุงหน่อยอุดยุงหน่อยยุงเยอะมากเลย โอ้